ครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง ที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ย้ำนะคะ ไม่มีการบวกราคาแม้แต่บาทเดียวเลย ของเราขายตามราคาเจ้าของทุกแปลงเลย วันนี้โอจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ทุกคนเหมาะมากๆเลยใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆราคาถูกๆอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง เข้าออกสะดวกสบายมากๆ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วประปาก็อยู่หน้าแปลงแล้ว และมีเพื่อนบ้านที่น่ารักฝั่งตรงข้ามด้วย ตรงนี้เป็นที่ดินที่เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนหมายเลข 3288 เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเอง ที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้ขับรถทะลุทะลวงนะคะ ออกซอยนู้นออกซอยนี้ได้หมดเลยสนใจต้องรีบนะ วันนี้ออปชั่นพิเศษ ราคาพิเศษ โอกาสพิเศษสำหรับทุกคนเลยนะ โอได้มีการคุยเจรจาต่อรองไว้ให้แล้ว จากตรงนี้เจ้าของขายเหมายกแปลงเลย เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 13.1 ตารางวานะคะ 5 ไร่ 1 งาน 13.1 ตารางวา เหมายกแปลงเลยจากราคาไร่ละ 1 ล้านบาท ตอนนี้ใครซื้อรีบมาเลย เจ้าของต้องการเงินด่วน เจ้าของอยากขายมาก เหลือเพียงราคาไร่ละ 850,000 บาท เท่านั้นเอง อย่างที่โอบอกค่ะทุกคน ออปชั่นพิเศษราคาพิเศษ มันก็ต้องมีพิเศษกว่าที่เราซื้อ ยกแปลงไปคือจบๆไปไม่ใช่ ถ้าสนใจนะคะ มาซื้อ 1 ไร่ 2 ไร่สามารถขายได้ ตัดแบ่งให้ได้เลยในราคาไร่ละ 900,000 บาท ก็คือแพงกว่าที่เราซื้อยกแปลง 50,000 บาทต่อ 1 ไร่ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากๆเลย เพราะว่าเป็นที่ดินที่ถ้าเราซื้อยกแปลงอะติดถนน 200 กว่าเมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้ แต่ถ้าเราตัดแบ่งก็หน้ากว้างติดถนนอยู่ดี ใครสนใจรีบมาเลย โอ้เล็งไว้อยู่นะ มีอยู่แปลงหนึ่งแบ่งได้ 1 ไร่ เพราะว่าที่ดินเนี้ยลักษณะรูปแปลงตามที่ทุกคนเห็นภาพมุมสูงเลยเห็นไหม เราสามารถที่จะแบ่งด้านนี้ได้นะคะ ด้านนี้คือเป็นด้านที่โอกำลังเดินมาถึงเลยนะคะ ที่นี่ตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆ มีชุมชนมีเพื่อนบ้านที่น่ารักเลยเนี่ยอยู่มุมนี้นะคะ เนื้อที่1ไร่เราแบ่งได้นะ 900,000 บาท ติดกับสวนยางพาราบรรยากาศร่มรื่นมองเห็นวิวเขาชัดๆเลย เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลย เพราะว่าติดถนนยาวมากเลย นี่คือถนนลาดยางกว้างๆเลยนะ ฝั่งที่โอบอกว่าแบ่งได้1ไร่นะคะ ฝั่งนี้ติดถนน ติดสวนยางพารา ไฟฟ้าแสงสว่างอยู่หน้าแปลง ไฟฟ้าคือเราสามารถขอขยายเขตใช้ได้เลย ไม่ใช่ขยายเขตขอใช้ได้เลย ฝั่งตรงข้ามนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่สวยมากเลยนะคะ เราแบ่งได้ถึง3แปลง ถ้าจะเอา1ไร่ก็ได้ หรือว่า2ไร่ก็ได้ หรือ3ไร่ก็ได้ ราคาไร่ละ 900,000 บาท แต่ยกแปลงคือ 850,000 บาท ราคานี้เรารวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย ที่นี่คือโฉนดคุดแดงนะคะ ที่ทุกคนค่ะล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่อะที่ดินของเราคือมันเป็นอะไรที่สวยมากอะบรรยากาศดีมากเลย สนใจรีบมาดูนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมก่อนว่าลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงนะคะ ที่แน่ๆใครที่จะมาจากกรุงเทพนะคะ หรือจากฟิวเจอร์ห่างกันประมาณแค่ 90 กิโลเมตร หรือเราจะมาจากอนุสาวรีย์ก็จะห่างกันประมาณ 122 กิโลเมตรเอง ห่างจากถนนสุวรรณศรมาถึงหน้าแปลงแค่ 8 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 3288 แค่ 800 เมตรเอง จากตัวเมืองนครนายกนะมาถึงหน้าแปลงเลย 15 กิโลเมตร นั่นแปลว่าตัวเมืองนครนายกมีทุกอย่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีเนี่ยไม่มีอะไรนะ ใกล้เหมือนกันค่ะ มีโรงพยาบาล มีสถานีอนามัย มีร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ไกลนะคะ ไป มาชมเร็ว ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ อุพร้อมจะพาชมนะคะ ที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ หลักเขตหลักหมุดก็จะอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ ธงสีขาวๆนะคะ ถุงสีขาวๆ เอาแบบเราวางแบบเรามอง เอาแบบเรามองไกล คือไกลๆกว้างๆเนาะ ก็คือเสาไฟตรงนี้นะคะ นี่ประมาณนะ นี่เลย จากตรงนี้นะคะ นี่ลึกไปเลยค่ะ นี่ ความยาวติดถนนตรงนี้ โค้งไปโค้งมานะ ประมาณ 200 กว่าเมตร มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะทุกคน ที่ดินแปลงนี้เอาจริงๆเลยนะ รูปแปลงสวยมาก เราจะซื้อนะคะ ทั้งหมดเลยก็ได้ เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 13.1 ตารางวา หรือว่าเราจะซื้อแค่ 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ ก็คือสามารถที่จะเลือกได้นะคะ เป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ที่นี่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ แต่ว่าที่ดินตรงนี้ข้อเสียนิดนึงคือต่ำจากถนนเยอะอยู่นะ ประมาณ 1 เมตรกว่าๆเลย ด้านท้ายก็คือจะเป็นพื้นที่ป่าของเพื่อนบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ จริงๆแล้วเจ้าของเองได้มีการถมไว้ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ ถ้าจะเอานะคะ ต้นทางตรงนี้ก็ ตัดให้ได้ประมาณนะคะ ไม่ต่ำกว่า 2 ไร่นะคะ ไม่ต่ำกว่า 2 ไร่ ก็จะได้ตรงนี้มุมนี้นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อนบ้านตรงนี้เลย เพื่อนบ้านเป็นสวนผลไม้นะคะ ตรงนี้คุณยายน่ารักมากๆใจดีมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตรงนี้ห่างจากถนนหมายเลข 3288 เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะนี่ เห็นไหมสวยมากเลยอะทุกคนอยู่ในชุมชนด้วยราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะเหมายกแปลงไร่ละจาก1 ล้านบาทเจ้าของลดให้นะคะไร่ละ 850,000 บาทยกให้เพื่อต้องการขายแบบด่วนมากๆเลยนะคะเจ้าของบอกว่าต้องการใช้เงินนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยตัดสินใจให้ในราคานี้เลยนะ ไร่ละ 850,000 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนี่คือเราจะเหมายกแปลงนะเนื้อที่5 ไร่กว่าๆแต่ถ้าหากเราจะซื้อแค่1 ไร่2 ไร่เจ้าของคิดนะคะไร่ละ 900,000 บาทจากราคาไร่ละแบ่งนะตอนแรกอะคือ 1,100,000 บาทไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะไฟฟ้าแสงสว่างก็กลางคืนมีแล้วไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวเลยนะตรงนี้เดินทางเข้าออกสะดวกสบายสบายเลยนะคะทุกคนห่างจากถนนสุวรรณสอนประมาณ800 เมตรเท่านั้นเองนะคะที่นี่นะคะถ้าใครที่จะมาจากกรุงเทพเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณนะคะ91 กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์จะห่างกันอยู่ประมาณ122 กิโลเมตรนะคะ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะคะก็มีอะไรบ้างมีวัดนะคะเทพประธานห่างจากตรงนี้ 1.5 กิโลเมตรตรงไปยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะนะโรงเรียนวัดพรหมเพชรห่างจากตรงนี้2 กิโลสถานีตำรวจภูธรนาหินลาดห่างจากตรงนี้ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้กับปตท.นะคะปตท.หนองชะอม ก็ห่างกันประมาณ 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตลาดหนองชะอมห่างจากตรงนี้ 7.2 กิโลเมตรโรงพยาบาลปากพลีห่างจากตรงนี้10 กิโลเมตรอ่างเก็บน้ำวังบอน10 กิโลเมตรสถานีตำรวจหรือว่าในเมืองนะคะตัวเมืองนครนายกไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะสถานีตำรวจหรือว่าที่ว่าการอำเภอต่างๆก็จะห่างกันตลาดสดรวมถึงธนาคารสถานที่ราชการห่างจากตรงนี้ ประมาณ15 กิโลเมตรเองทุกคน นี่คือบรรยากาศนะคะ สิ้นสุดของที่ดินฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่นา ของเพื่อนบ้านโอเดินมาระยะทางประมาณ200 เมตรกว่าๆทุกคนดูสิ นี่คือพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะเนื้อที่5 ไร่ 1 งาน 13.1 ตารางวา ถ้าจะแบ่งนะคะแบ่งติดกับสวนยางตรงนี้ใช่สวนยางไหมไม่รู้ทุกคนดูสิ ตรงนี้แบ่งได้1 ไร่นะคะแบ่งจากตรงนี้ไปเลยราคา 900,000 บาทโฉนดคุดแดงนะคะเจ้าของแบ่งให้เลยรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ แต่ถ้าเราอยากได้นะคะต้นทางฝั่งนู้นนะคะที่โอเดินมาตั้งแต่แรกเลย แบ่งได้ 2-3 ไร่ ราคาไร่ละ 850,000 บาท ราคาไร่ละ 900,000 บาท แต่ถ้ายกแปลงเลย 5 ไร่กว่าคือ 850,000 บาท นี่เลยค่ะ สนใจรีบมาดูกันนะคะทุกคน ที่นี่ถือว่าเป็นที่ดินที่เจ้าของขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะ ถูกมากเลย เพราะว่าอยู่ในชุมชน ไฟฟ้าประปาทุกอย่างครบเครื่องทุกเรื่องแล้วนะ ไม่ต้องง้ออะไรแล้วอะเราเข้ามาอยู่ก็คือสามารถอยู่อาศัยได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยเห็นไหม มีเพื่อนบ้านเข้าไปข้างในมีอีกหลายหลังนะ เพราะว่าที่โอรู้มีชาวบ้านนะคะ สัญจรไปมาหรือเข้าออก ติดถนนลาดยาง 200 กว่าเมตร ทุกคนไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะ ที่ดินราคาแบบนี้ จริงๆแล้วตรงนี้เรามายืนอยู่มองเห็นวิวเขาด้วยนะ นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่เลย สะดวกสบายมากๆ ห่างจากตัวเมืองนครนายก 15 กิโลเมตร ขับรถไปก็ประมาณ 10 กว่านาทีเองเนาะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะทุกคน ถ้าแปลง1ไร่ตรงนี้เหมาะมากๆเลยแบ่งนะ ติดกับสวนยางพาราร่มรื่นมากๆเลยอะ นี่ เห็นไหม อ่ะเอาเป็นว่าการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ สำหรับการพาชมในวันนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ